หลังจากที่ผมฟาร์มทิ้งไว้ดูตรงนี้ครับ เก้าสิบเก้า บวก ความจริงน่าจะเยอะกว่านี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้แร่อะไรบ้าง นี่เปิดมาเลยครับแบบ ห้าหมื่น ติดต่อกันนะครับ เกือบ สี่ เม็ดนะทุกคน แล้วก็เป็น เก้าพัน นะครับ อันนี้โอเค ห้าหมื่น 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 และมาแล้วครับสำหรับ สามแสน และหนึ่งนะครับ อ้าวสุดแล้วมีแค่นี้ คือถ้ามันก็กระเถิบขึ้นแล้วก็หายไปนะครับ แต่นี่คือได้ถี่มากนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูสำหรับกระเป๋านะครับ อ่าผมได้อันนี้มาตอนแรกเนี่ยผมมีหนึ่งนะครับ ก็สรุปก็ได้มาสามนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยได้มาเยอะผมก็ขายทิ้งไปเยอะเหมือนกัน แล้วผมก็ล็อกดาวน์ไว้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ขายทิ้งไปเยอะ แล้วก็จะมีเออแร่นี้ แร่นี้ก็โอ้ก็เยอะแหละนะครับ ประมาณแบบเกือบยี่สิบนะครับ และนี้ก็ก็ถือว่าล้นหลามเหมือนกันนะครับ ห้าสิบบวกบวกเลย หลักๆผมก็เล็งเป็นพวกประมาณนี้ ส่วนนางฟ้านางฟ้าก็เหมือนเดิมครับได้สองนะครับ ก็หายากพูดตามตรงนะทุกคน โอเคมาเราจะไปคราฟอาวุธกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าอาวุธของผมเนี่ยมันอ่อนเกินไปแล้วครับ เดี๋ยวว่าจะมาตีอาวุธใหม่ เพราะว่าเขามีสูตรตีอาวุธใหม่ด้วยนะ ใช้เป็นเกาะแบบเกาะโกเลม เกาะเยติอะไรเงี้ยนะทุกคน เป็นแร่ใหม่ครับ ไม่รู้ว่าเรียกเป็นแร่หรือว่าเป็นของจากบอสนะทุกคน โอเคตีไปก่อน เนี่ยทุกคนดูอาวุธผม โอ้โห ธรรมดาเกินนะครับ ไม่ไหว ตีแบบหลักพันอะไรเงี้ย ธรรมดามากนะครับ ไม่ไหวจริง ก็เลยแบบอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่นิดนึง ยอมไม่ได้ แดดหลบ บับ บับ ไหนดูซิว่าเราจะได้รูนขุดใหม่ไหม หมับเงียบเหงา เอาล่ะทุกคนพร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวผมก็จะซดน้ำยาเหมือนเดิม ถามว่าช่วยไหมก็ไม่ได้ช่วยหรอกครับ แต่ว่าก็กินให้มีกำลังใจ เปลี่ยนไปเท่อาวุธนะครับ อยากได้อาวุธใหม่แล้วนะ ตอนนี้ผมก็พยายามตีบวกไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือใส่ไปเลยนะครับสำหรับเอ่อดาวเสาร์นะครับสองเม็ดก่อนนะครับ ก็คือสองเม็ดนี่แหละมาตรฐานเรา แล้วก็อันนี้นะครับใส่เกาะโกเลมเพื่อแบบเสริม critical นะครับบางคนก็บอกใช้สูตรนี้สูตรนี้เนี่ยจะเป็นแบบ critical เยอะมากทุกคนแบบเยอะจัดๆเลยนะครับ แต่ผมว่ามันก็ตัวคูณมันก็ลดอะนะ ผมว่าจะใส่อันนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตีน้ำแข็งดีไหมอันนี้กำลังคิดอยู่เลย สูตรนี้ดีไหมนะครับ คือสูตรนี้เนี่ยจะเป็นแบบติด critical ค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือโกเลมเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดคีแล้วก็บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รวมๆแล้วเป็น เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็จะมีการระเบิดจากดาวเสาร์นะทุกคนแล้วก็แน่นอนครับจะมีบวก damage critical นะครับ แต่เยติเนี่ยจะมีบวก speed ในการโจมตีด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมใส่น้ำแข็งไปเพื่อจะได้มีโอกาสแช่แข็งถึงแม้จะเป็นน้อยนิด แล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์พวกนี้นิดๆหน่อยๆ แต่ก็ได้แช่แข็งเพิ่มขึ้นมานะทุกคนนะครับ ก็ใส่ใส่ไว้นะครับ สูตรนี้ก็ได้ตัวคูณอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด หรือจะเอาเกาะเยติออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นอันนี้ไปนะครับ อันนี้เนี่ยไม่มีคุณสมบัติอะไรนะทุกคน เพียงแค่แบบเสริม damage ที่มากขึ้นแล้วก็เสริมตัวคูณนะทุกคนนะครับ แต่ว่าไม่ได้มี passive อะไรติดตัว critical ก็จะเหลือแค่ สี่สิบ ไม่มีบวกความเร็วในการโจมตีนะทุกคน อ่ะ คิดหนักละ ตอนนี้เอาไงดีครับ เอาเป็นว่าผมจะใช้สูตรนี้แล้วกันนะทุกคน ถึงแม้ damage อาจจะไม่สุดเท่าเอ่อสุริยะนะครับทุกคน อ่ะ ลองดูนะครับ ขอให้ได้ candy นะทุกคนหรือไม่ก็ดาบของนรกไปเลยนะ นะครับขอร้องละโอเคแร่ประมาณนี้นะทุกคนทำการตีบวกเลยครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนหนึ่งสองสาม <gasps> อยากเปลี่ยนอาวุธใหม่แล้วอะครับโอเคทำการเขย่ามาครับไปครับ เท่าที่จะเร็วได้ที่สุด ความจริงผมก็อยากเล่นหอกนะแต่ก็ใช้แร่เยอะไปหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเอาแบบนี้ไปก่อน ลาดมา ตั้งใจเลยทุกคนอันนี้ผมโฟกัสจัด ขอเฟี้ยวๆกล่องใหญ่ๆบักโอเรียบร้อย โอ้ยได้อยู่ อุ้ยคิดว่าเป็นปังตอผ่ามะพร้าว โอเค อันนี้ไม่แย่นะทุกคน ได้อยู่ครับ ถึง damage จะไม่มากแต่ก็ตีเร็วๆ โหถ้าเป็นปังตอก็เศร้าเลยนะครับแต่ไม่ใช่ candy ครับอันนี้คืออ่อนกว่า candy นิดหน่อย โอ้ยเดี๋ยวเก้าสิบเอ็ดได้ไงแค่ไม่พลาดเลยนะได้ไงก่อนอาจจะเป็นเพราะแร่มันมั่วซั่วหรือเปล่า เน้น passive มากเกินไปเหรอโอ้ยแต่ตลกเกินแล้ว เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเห็นเห็นชัดๆเลยนะครับความจริงนะผมหลุด rate ไปแล้วรอบหนึ่งก็คือได้ดาบอันนี้มานะคือก็เศร้าเลยครับ โอเคมาครับนี่ครับนี่คือ passive ตั้งแต่เดิมๆยังไม่ได้ใส่ rune อะไรเพิ่มนะทุกคนจัดไปแล้วอะดู passive เจ็ด passive ก็คือมีทำให้มอนเนี่ยติด slow โอกาสคือยี่สิบสามนะครับมีโอกาส slow ถึง สองจุดแปดหนึ่ง ก็คือสองวิกว่าเกือบสามวินะทุกคนแล้วก็มีโอกาสติด critical ก็คือหกสิบห้าเลยนะโอ้โหถือว่าสูงมากโอกาสติด critical เนี่ยถ้าเกินห้าสิบก็ถือว่าติดค่อนข้างบ่อยแล้วนะนะครับหกสิบห้านี่ก็หรูๆเลยถ้าเราใส่แบบ achievement โอกาส critical ก็สูงเลยนะครับแล้วก็มีแบบตีเร็วนะครับเก้านะครับแล้วก็จะเป็นเอออันนี้คือตีติดไฟไหมทำ damage เพิ่มอันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจครับแล้วก็จะมีเออแช่แข็งนะครับแช่แข็งแบบแป๊บเดียวเลยนะครับ cooldown สามวิอ่ะอันนี้ก็ให้มันแบบพอมีอ่ะนะครับให้มันมีแช่แข็งหน่อยแล้วก็โอกาสติดระเบิดคือสามสิบสองนะครับโอกาสแรงระเบิดคือสี่สิบแล้วก็จะมีเอ่อบวก damage critical อีกนะโอ้โห จำแจม ตรงไหนเนี่ยโอเคจ้วงจ้วง นี่ โอ้ถ้าเป็น candy damage น่าจะมากกว่านี้นะและประเด็นคือที่ผมงงก็คือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ไงใช่ไหมทุกคน อย่างน้อยต้องบวกหกนะทุกคน ไม่รู้ว่าบวกเจ็ดถึงมั้ยนะ บวกเจ็ดผมจะจนบวกเจ็ดนะเพราะว่าเก็บไว้เยอะครับแร่ เอ้ยบวกแปดไม่ได้ทุกคนเขาเป็นแร่ใหม่นะครับระดับ mythical เอาบวกเจ็ดไปก่อน damage แบบสองหกห้าใส่ rune เลยไหมผมจะใส่ชิ้นนี้ไปครับ slow เพิ่มเป็นขั้นสองแล้วก็มี crit damage สิบสี่แล้วก็มี Attack Speed อีกเก้านะครับอันนี้ก็น่าจะดีมั้งคิดว่านะ อ่ะตอนนี้คือโอกาส slow ผมเพิ่มเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่อันนี้ก็น่าสนนะครับแช่แข็งเพิ่ม โอกาสติด cri เพิ่มแล้วก็ crit damage เนี่ยผมพยายามเล่น crit damage ดีไหม อันนี้ใส่แช่แข็งเพิ่ม แต่ว่าไม่มีดูดเลือดนะ ผมมี rune ดูดเลือดอยู่แต่ลังเลอยู่ทุกคนตอนนี้ คือก็จะไม่มีดูดเลือดนะนี่ใส่เม็ดนี้เพิ่มไปการแช่แข็งของผมก็จะเพิ่มขึ้นนะ ถ้าผมจะใส่ rune พวกนี้ผมไม่ควรใส่แร่น้ำแข็งตั้งแต่แรกไหม ผมก็ลืมมาเช็ค rune นะทุกคนบางทีแบบฟาร์ม rune ไว้แล้วก็ลืมๆครับ ไม่ค่อยได้มาสังเกต critical damage ของผมเนี่ยล่อไป สี่สิบหก ก็ถือว่าน้อยอยู่นะ ไม่ได้เยอะนะครับทุกคน แล้วก็โอกาสติดคีย์ล่อไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Attack Speed สิบแปด เหมือนเดิมนะ ก็คือเสริมพวกน้ำแข็งกับการ slow มาด้วยนะทุกคนนะครับ ส่วน Achievement เนาะ Achievement ก็แน่นอนครับ ใส่เป็น damage ไปเลย หรือว่า Attack Speed ก็ได้นะ แต่ผมน่าจะ damage นะครับเดี๋ยวเราลองไป test ดูนะ ไม่รู้ work หรือเปล่านะครับ เลือด สองพัน จิ้มจิ้มโอ้โหมาถึงก็ติดแช่เลยนะทุกคน โอเค ขอลอง test หน่อย damage อยู่ที่ เก้าร้อย นะทุกคน ก็ถามว่าเบากว่าดาบผมไหมก็ก็ต้องตอบว่าเบากว่าแต่เร็วกว่านะครับ ไกลกว่า โอเค เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองไปสู้กับบอสดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มีทั้งเอ่อ damage จากสายฟ้าแล้วก็ระเบิดนะทุกคน ไม่ก็ ลองตีหนักดูไหม ถ้าตีหนักนี่ก็ damage พันสองนะทุกคน จิ้มแบบหนัก เดี๋ยวลองไปสู้กับบอสดูนะครับ damage อยู่ก็ราวๆเก้าร้อยนะทุกคน ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะ ไปครับจิ้มปะปรับปรับไปครับ แช่แข็งหนึ่งรอบ แทง แทงรัวๆ slow dash หลบหนึ่งที cooldown แช่แข็งสามวินะครับปุ๊บแช่แข็งไหมตอนนี้ โอเค แช่แข็งสวยงาม ได้ซอยรัวๆครับทุกคน แต่ยังไม่ไวมากพอฮะ โอเคหลบน้ำแข็งมา แช่ไหมตอนนี้แช่ไหมแช่ไหมโอเค แช่ต่อแล้วซอยมา เรียบร้อยครับผมโอ้โหก็คือแช่แช่ slow slow นะทุกคน โอเค ก็ไม่แย่นะครับ อ่ะ เป็นประมาณนี้ครับผม